ง่ายๆ แค่ 30 วิต่อวันโฟกัสแบบไหน ที่เพื่อนๆจะได้ผลลัพธ์แล้วก็ผลสำเร็จนะคะ ในสไตล์และในแบบที่เพื่อนๆต้องการ ครูอัลฟ่าทำมาให้แล้วนั่นคือพอดแคสต์ค่ะ จะอยู่ใน playlist เลยนะคะ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปในที่ playlist นะคะ แล้วข้างบนสุดจะเป็นในส่วนของ 30 วิพลิกคุณชนะพอดแคสต์ที่ครูอัลฟ่าทำขึ้นมาใหม่นะคะ ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในนั้นประมาณ 44 รายการที่ครูอัลฟ่าอัปเดตให้นะคะ เพื่อนๆฟังวนฟังซ้ำอ่ะมันดีมากนะคะ เพราะว่าอะไรคะ มันกระชับและสั้นและย่อยมาให้แล้ว เพื่อนๆชอบหัวข้อไหนฟังซ้ำดีมาก ยิ่งตอนนี้เพื่อนๆผ่อนคลาย คุณก็จะได้ผลลัพธ์มากด้วย ไปฟังกันนะคะ ง่ายๆ แค่ 30 วิต่อวันโฟกัสแบบไหน ที่เพื่อนๆจะได้ผลลัพธ์แล้วก็ผลสำเร็จนะคะ ในสไตล์และในแบบที่เพื่อนๆต้องการ ครูอัลฟ่า